สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยน้ำฝนในบ่อผักบุ้งบ่อใหม่นะครับ ครับน้ำที่เห็นประมาณ เกือบ20 เซนนี้ ไม่ใช่น้ำที่ผมขึ้นดูดใส่เลยนะครับ แต่เป็นน้ำฝนที่ตกเมื่อ คืน เมื่อตอนประมาณทุ่มเศษๆของวันเสาร์ครับ ครับตกอยู่ชั่วโมงเศษตกแรงมากครับตกแรงตกหนักมาก ก็ตื่นเช้ามา สว่างมาก็ สภาพในบ่อก็เป็นแบบนี้เลยครับ ได้น้ำขึ้นมาประมาณ20 เซน เกือบ20 เซนครับไม่ถึงดี แต่ความจริงแล้วผมจะตั้งใจว่า จะใส่น้ำประมาณวันอาทิตย์หน้าให้ได้จะตากดินให้ได้4 อาทิตย์ครับ เพราะว่ารุ่นนี้ ถือว่า ดินไม่แห้งเท่าที่ควรครับ เพราะการปลูกผักบุ้งอ่ะถ้าดินแห้งได้จะดีนะครับ จริงๆแล้วผมตั้งใจอ่ะ ตากดินถึง1 เดือนเลยหรือ4 อาทิตย์ ที่ว่าตากถึง1 เดือนนี้ก็เพราะว่า รุ่นนี้ทั้งรุ่นนะครับจะมีฝนตกตลอด หนักบ้างเบาบ้างอะไรก็ถือว่ามีฝนตลอดดินไม่แห้งเท่าที่ควร ครับดินยิ่งแห้งก็ระบบรากก็จะยิ่งแข็งแรงนะครับ ถ้าระบบรากของผักบุ้งแข็งแรง ผักบุ้งก็ จะแข็งแรงไปด้วยแล้วก็จะดก ยอดก็จะเยอะด้วยนะครับ จริงๆนะครับเพราะว่าผมทำผักบุ้งมา20 กว่าปีก็เป็นแบบนี้ตลอด เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราปลูกผักบุ้งตรงไหนที่เป็นแอ่งน้ำ น้ำไม่อยากจะแห้งอะไรนะ ตรงนั้นถ้าระยะปลายมือ ระยะท้ายๆผักบุ้งจะสู้ตรงที่น้ำแห้งๆดินแห้งๆไม่ได้นะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะจากประสบการณ์ผมเองนะครับอาจจะไม่ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับ ของคนอื่น แต่สำหรับข้อมูลผมเองจะเป็นแบบนี้ ผมจะชอบให้ ตากดินให้แห้ง อย่างน้อยๆก็ 3-4 อาทิตย์ ครับผมก็พาเพื่อนๆเดินดูเรื่อยๆไปนะครับ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับน้ำขึ้นมาขนาดนี้ 10% เกือบ20 เซน ครับ ก็ กำลังอยู่ในการตัดสินใจว่า จะปล่อยน้ำเลยจะปล่อยไว้แบบนี้เลยหรือว่า จะดูดดี ก็กลับมาบ้านก็มาปรึกษากับเจ๊เจ๊ก็ออกไปดูก็บอกว่า ปล่อยไว้อย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าฝนจากนี้ไม่ตกเลยน้ำก็จะมีโอกาสยุบกว่านี้นะครับ ก็จะปล่อยไว้เลย ก็คิดว่าจะใส่ปูนเลยครับ คงไม่กี่วันก็จะใส่ปูนเลยแต่ผมคงไม่ใส่ปูน ผงคงจะใส่เป็นอย่างเม็ดมากกว่าเพราะว่า ผมไม่มีเวลามาเดินใส่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆว่าคิดว่าเป็นคลิปที่ดีและมีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ